แต่งตัวเบาๆสิไปเที่ยวมื้อนี้มื้อนี้วันหยัง มื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันอาทิตย์ มื้อนี้วันอาทิตย์แต่งตัวเบาๆจะไปเที่ยว ลูกกับผัวพาเที่ยวอีกแล้วมื้อนี้ว่าเลยใส่มันแก่น สิไปชุดนี้แหละมา ชุดกินชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกันในยายชมพู่น่ะมันเลิศใส่มันแก่นเลิศบ่ ไปเที่ยวแล้วเฮ้ย honey come here come here my love come here come in come along with me. I make movie <laughs> แล้ว gonna go shopping. <laughs>
สวัสดีครับ
สิพากันไปเที่ยวไว้เลยสมันแต่งไหม Where we go today?
I'm going to shopping, aren't we?
Shopping and then
Barbecue.
And then
Home again.
No, we go what your phone for your fan football what.
Oh, yeah, that, yeah. That's the barbecue.
<laughs> โอเค
Mm.
Say hello แฟนคลับก่อน
I did. Hello, everyone. สวัสดีครับ สบายดีไหมครับ
เดินสมัยแต่งไปเลยไปได้ทีนี้
Can I go now?
ไปได้ โชว์ผัวซื่อๆโชว์ผัวซื่อๆพี่น้องมา จะไปเที่ยวแล้วก็ไปช้อปปิ้งมาไปบ้านอันไปหมู่พ่อใหญ่ไหมหมู่พ่อใหญ่เพิ่นนั่นแบบว่าเพิ่นจัดงานเลี้ยง อันที่แบบว่าผู้เฒ่าสมัยก่อนเนาะสมัยก่อนที่เพิ่นเล่นฟุตบอลเพิ่นเล่นฟุตบอลเพิ่นเตะฟุตบอลมันอันหมู่เพิ่นจัดงานเลี้ยงแบบเอิ้นแบบว่าเป็นซุ้มหมู่ซุ้มพวกมาจังซี่นะแม่นบ่ล่ะ ก่อนสิไปเที่ยวไปช้อปปิ้งไปช้อปปิ้ง มีอย่างนี้ปะเนาะเวลาไปบ้านเขาเนาะสิให้เบิ่งนี่ เวลาไปบ้านฝรั่ง ไปบ้านฝรั่งเอาเบียร์ไปพร้อมเด้พี่น้อง เอาเบียร์ไปพร้อมคันเจ้ากินเบียร์เจ้าก็เอาเบียร์ไปนำเด้ เขามีปาร์ตี้เด้เขามีปาร์ตี้แต่ว่าเขาต้องเอาเบียร์ของเขาไปเด้บ่คือบ้านนอกเขาเด้บ้านนอกเขามีปาร์ตี้แม่นบ่เขาก็ต้องแบบว่า ไปกินในงานเลยบ่ต้องเอาหยังไปเลยไปกินในงานเลยแม่นบ่ไปซอยงานเพิ่นไปกินในงานแต่ว่าทางต่างประเทศคันเพิ่นจัดปาร์ตี้จัดหยังแม่นบ่ เขาต้องเอาเหล้า เอาเบียร์เอาไวน์ของที่เขากินน่ะเขาบ่ได้เอาไปเพียคนอื่นเด้เอาให้เจ้าของยายชมกินโค้กยายชมเอาโค้กนี่ใส่ถังน้ำแข็งไปบ่พ่อใหญ่ก็เอาไวน์หรือเอาเบียร์หรือเอาอหย่างของเพิ่นไปคันเพิ่นสิกินอีหยังเพิ่นก็เอาอันนี้ใส่นี่เห็นบ่มันเลือดสำนึกใจเจ้าก็ถือไป ผัวถือกระติบนี่ เมียหิ้วกระเป๋าอันต้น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 เลิศสำนึกแต่งพี่น้องเนี่ยต่างประเทศประเภทนี้ต่างประเทศเป็นจังซี่บ่มันต้องแบบว่าไปบ้านเพิ่นน่ะไปกินน่ะเพิ่นเลี้ยงกับข้าวเลี้ยงหยังเด้เพิ่นสิมีบาร์บีคิวเห็นบ่เพิ่นมีบาร์บีคิวแล้วเพิ่นเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเลี้ยงหยังแต่ว่าเบียร์เพิ่นบ่เลี้ยงไง เบียร์เหล้าเพิ่นบ่เลี้ยงเฮาต้องเอาไปกินเอง สมมุติกับเพิ่นสิเปิดเหล้าแบบว่า เปิดเหล้าหรือเปิดแชมเปญจังซี่เพิ่นก็เอามาแบบมาแจกมาแชร์กันแต่ว่าคันเฮาสิกินเบียร์ กินเบียร์หรือกินไวน์กินหยังเฮาไปเองในต่างประเทศเป็นจังซี่ประเพณีเขาพี่น้อง มันว่าไปมือเปล่าเด้มันเป็นจังซี่พี่น้องเอ้ย ว่าแล้วก็ไปเลยบัดทีนี้ ว่าแล้วก็ไปก็สิพิวกระเป๋าอันต้อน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 ไป มันเลยสมันแต่
In suburban Melbourne, the notorious
แต่งตัวสิก็ไปได้หน้าฮ้อนพี่น้องหน้าฮ้อนต้องใส่กางเกงขาสั้น
van.
ใส่กางเกงขาสั้นพี่น้องแล้วก็ไป เลือดสมันแต่อันนี้เอาแค่พ่อหมอหมอมา เอาแค่พ่อหมอหมอ ก็เอาแต่งสุดฉาดไปหลายมันแบบว่า มันเกินหน้าเกินตาเจ้าภาพเพิ่นเขาก็ต้องเอาแบบซ้ำนี่พ่อหมอหมอ บอกแล้วไปเราได้สิไปหลายรอบแล้ว